สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะ อยู่กับผมเหมือนเช่นเดิมนะครับ ผม Nut Ruangrut นั่นเองนะครับ ผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะผมก็เป็นคลิปสำหรับการสุ่มนะผม costume สำหรับน้องโพลาริสนะฮะ สืบเนื่องความเดิมจากคลิปที่แล้วนะผมที่ผมบอกเอาไว้ว่าจะหาน้องนะผมก็คือผมเนี่ยหาจริงๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการ์ด S บวกของผมเนี่ยขึ้นสู่ใบที่ 5 แล้วนะครับผมก็คือเป็นการ์ด S เนี่ยเลเวล6แล้วนะตอนนี้ก็สะสมการ์ด S บวกตรงนี้ได้ 4 ชิ้นแล้วนะผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะฮะผมจะมาทำการสุ่มตัวในส่วนของ <coughs> costume ก่อนนะผมเพราะว่า Early Bird ของทาง costume เนี่ยนะผมก็จะหมดวันที่ 1 ตุลาคมเหมือนกันนะฮะก็จะสุ่มลุ้นนะผมเป็น อัญมณี5เหลี่ยมนะครับผมก็ตามนี้เลยนะผมการดูกระเชิด 45 55 นะฮะแล้วก็การทาสีเนี่ย70 80 นะผมแล้วก็ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับผม2ชิ้นนี้เลยนะผมก็คือการเคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะผม 50 แล้วก็ 60% นะผมอยากได้มากนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น ยกเลิกการขโมยการ์ดดวงของฝั่งตรงข้าม 60% นะครับผม ก็เนี่ยแหละนะอย่างที่บอกไปครับผมว่าผมเนี่ยหาน้องแน่นอนนะเพียงแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปการสุ่มหา costume ก่อนนะผมเพราะว่าเดี๋ยวตัวเนี่ยอาจจะ หาโดยใช้ลูกอมดาวต่อไปนะผมหรือ ก็อาจจะต้องใช้เงินนะผมในการให้มันปิดไวขึ้นแหละนะมันเพราะว่าผมอยากเล่นมากนะเอาตรงๆนะผมอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือผมเนี่ยเล่นลูปาย่ามานะครับผมเล่นลูปาย่ามาเนี่ยหลายตามากในแชมเปี้ยนส์ลีกนะผมบอกเลยว่า เจอโพลาริสทีไรปวดหัวทุกรอบนะผมเจอคนเล่นไม่ค่อย เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ เจอคนเล่นไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่มันก็จะเสียเปรียบนะครับผมแต่เนี่ยแหละถ้าเจอคนแบบเชี่ยวๆหน่อยโอ้โฮ สร้างเมืองแบบกว้านกระจายเลยนะครับผมดังนั้นก็เนี่ยแหละความอยากเล่นนะฮะ มันเลยทำให้ต้องลุยนะครับผมมานะฮะ พูดพร่ำทำเพลงมา2นาทีกว่าแล้วนะผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะผมสำหรับการสุ่มหา costume นี้นะฮะ 36,000 เพชรครับผมมาดูกันว่า ผมจะเสียไปเท่าไหร่นะผมมาเริ่มกันเลยนะฮะ โอ้โห เอาแล้วครับลางมาแล้วครับผมให้มาใบเดียวครับ4ครับโอเค อีก3ใช้ได้ครับใช้ได้ ใบเดียวครับโอ้โห 5,000 นี้ได้มากี่ใบเนี่ยโอ้ลมแพ็คแรกมาแล้วครับ โอ้โหเนี่ย เอาแล้วไงอีก3ใบครับโอเค2ครับ อีก 5 โอเคเนี่ยขอมาแบบนี้ตลอดได้ไหมอ่ะ อีก 4 ใบครับผม โอเค ตอนนี้หมดไปแล้ว 10,000 นะฮะ พร้อมกับลมนะครับผม โอ้โห ตอนนี้เราได้มาแล้วเนี่ยทั้งสิ้นนะครับผมก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ 10,000 นะผมเมื่อสักครู่นี้ได้มา 25 ใบ จริงๆต้องลบ 2 ใบ เพราะว่าผมเนี่ยได้รับรางวัลล็อกอินมาอีก 2 ใบนะ ผมก็เหลือ 23 นะ มานะครับผม ใบแรกใช้ 4 นะผมน้อยหน่อย ใบ 2 อันนี้ผมใช้วิธีอัพอัตโนมัติเลยนะผมเพราะว่าขี้เกียจอัพแล้วนะ 2 แล้วนะผมเมื่อสักครู่ ใช้ 6 นะครับ Max Excellent เลย โอ้โห ยังเกรด ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร 10,000 เราได้มา 3S เท่านั้นนะ โอ้โห ดูท่าแล้ว ลำบากแน่ครับ งานนี้ ไปกันต่อกับหมื่นที่ 2 ครับ อีก 4 ครับผม โอ้โห ใบเดียวอะดูดิเนี่ย ดูเอา โอ้ลมแพ็คที่ 3 ครับ โอ้โห อีก 3 ใบครับ อีก 2 ครับ โอ้โห ดูสิ ดูเอา 3 ใบ อะ เนี่ย 3 ใบ อีก 3 ครับ แหม เนี่ย เบส 3 แล้วเว้ยตอนนี้ โอ้ 2 ครับ โอ้โห อีก 3 ครับ ตอนนี้หมด 20,000 แล้วนะครับผม อีก 3 ใบครับ โอ้โห ตอนนี้ก็คือผมหมดเนี่ยไปแล้วทั้งสิ้น 20,000 เพชรแล้วนะฮะ เอาล่ะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขายก่อนนะ แล้วค่อยไปลุยกันต่อนะครับ โอเค แม่ 20,000 เพชรผ่านไปนะครับผม มาดูกันซิว่า จะได้เท่าไหร่ ไม่ใช่ อันนี้ อีเวนต์ตัวละคร อันนี้เป็นอีเวนต์จี้ โอเค 4 แล้วครับ ตอนนี้ได้เพิ่มมาเป็น 49 ใบแล้วนะผม ซึ่งแน่นอนมันยังไม่ปิดหรอก นะ 20,000 เนี่ย โอ้โห อันนี้ใช้ 7 ใบเลยนะฮะ เยอะอะ เยอะนะเนี่ย 5 อันเนี้ย ถ้า Excellent ดีๆ มันจะออก 5 ใบ 5 ใบอย่างนี้เลยนะฮะ 6 ครับ ตอนนี้เราได้มา 7 ใบแล้วนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวขอใช้อีก 6,000 ละกัน เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม ขอให้ 6,000 เนี่ยออกมาเยอะๆเลยนะครับ เยอะ ออกมาเยอะๆนะฮะ ออกมา 2 ใบนะครับผม อีก 3 ครับ โห โอเดตมาอีก 2 ใบมาทำไมเนี่ย อีก 4 ใบ โอ้ มาแถบล่างตกใจ แม่ มาใบหนึ่งครับ ลมแพ็กที่ 4 ครับ โอ้โห ลมไป 4 ว่ะ ตอนนี้หมดไปแล้ว 26,000 เพชรนะครับผม มาดูกันนะฮะ คอสตูมอยู่นี่ โอเค ตอนนี้ได้เพิ่มมาเป็น 61 น่าจะปิดแล้วแหละ นะ อยากให้ปิดอะ เนี่ย ขอ Excellent เยอะๆนะครับผม แจ๋วเลย โอ้โห ยังอีกนิดครับ อีกนิด อีกนิดครับ น่าจะอีกแพ็คหนึ่ง น่าจะจบได้อยู่ มา กัดฟันนะครับผม โอ้ อีกแพ็คหนึ่งไม่ได้แล้วครับ แหม่มันออกแค่ใบเดียวครับ โอ้โห แหม่ น่าจะจบแพ็คนี้นั่นแหละนะฮะ 28,000 นะครับผม ก็ยังอยู่ในข่ายไม่ถึง 30,000 ก็ยังโอเคอยู่นะ โอเค ปิดเรียบร้อยครับผม คอสตูมของน้องโพลาริสนะครับผม 28,000 เพชรครับ ใช้ได้ ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้เลยนะ ก็เลือกไปเลยนะผม คอสตูมของน้องเนี่ย ถ้าจะเลือกจริงๆผม คอสตูมนกฟลาเมงโก้เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตดูรูปลักษณ์อีกรอบหนึ่งก่อนนะกัน <laughs> นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ คือถามว่าชอบร่างไหนของน้องมากที่สุดเหรอเนี่ย ร่างนี้นี่เป็นนักยิงธนูตรงนี้ กับนกฟลามิงโก้ โอเค โอเค นก <laughs> เลือกนกนะครับผม ได้เลือกนกละ โอเค ตามนั้นนะครับผม มา เดี๋ยวเหลือเลือกกันเลยนะครับผม คอสตูมนกฟลามิงโก้ เรียบร้อยครับ แล้วก็เอามา อัญมณีนะผม All Stat โอเคนะครับ มานะฮะ แล้วก็ อัญมณีครับผม 5เหลี่ยม ลุ้นกัน โอ้โห ยกเลิกขโมยการ์ดดวง 60% ครับ ไม่ได้การเริ่ม turn ครับ เสียดายครับ น่าเสียดายครับ น่าเสียดาย บวก 6 ถึงบวก 14 ครับ บวก 8 เมื่อกี้บวก 6 แล้วก็บวก 14 โอเค ส่วน 8,000 เพชรตรงนี้เหรอ ถ้าจะให้เลือกระหว่างสุ่มหาจี้กับสุ่มหา ตัวละคร โอ้โห คิดหนักเลยนะครับผมเนี่ย เพราะว่า จี้ก็ต้องหาด้วยนะผม เพราะว่าอย่างที่บอกคือจี้เนี่ยมันเป็นจี้โหดด้วยนะครับผม แต่ประเด็นคือมันยังขาดอีก 5 ชิ้นนะ S บวกนะครับผม ก็คือถ้าจะคิดไปใน 6 5 30 ลบอีก 3 ที่มีอยู่แล้วก็คือ 27 ชิ้น มันโหดเกินครับ กับเพชรที่เหลืออยู่ 8,000 นะฮะ จริงๆจี้เนี่ยมันน่าจะสามารถแบบว่าน่าจะยัง adapt ได้อยู่นะ ถ้าในมุมของผมนะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปให้สุดเลยครับผม คลิปนี้แถมครับผม สุ่มหาตัวละครไปด้วยเลยนะฮะ ผมเป็นคนรีบครับผม อยากเล่นตัวน้องนะฮะ เพราะงั้นก็ <coughs> ขอส่งใบ cover ก่อน นะครับผม ให้มันได้แพ็คฟรีมาเพิ่มอีกแพ็คหนึ่งด้วยนะ ได้หรือยังวะ ไม่ได้เหรอ อ๋อ ไม่ถึงอีก3ใบ 8 9 10 โอเค ได้ละ เมื่อกี้เปิดไปอีกแพ็คหนึ่งนะครับผม ถึง 15เหรอ ขาดอีก2ใบ แหม่เมื่อกี้จะครบไหมวะ เปิดไปเลยครับ เปิดไปเลยไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเพชร เดี๋ยวก็หาใหม่ครับผม เพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ในช่วง เมืองเพชรนะครับผม โอ้ ได้มาอีก7ใบแต่ การ์ดเต็มนะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ มาต่อกันนะครับผม เมื่อกี้ไปเคลียร์ ในส่วนของช่องการ์ดแล้วนะ เมื่อกี้ช่องการ์ดเต็มนะครับ ก็เมื่อกี้เสียไปแล้ว 4,000 นะ ก็ไม่รู้ว่า จะได้เลเวลเท่าไหร่นะผม อีก 26 ใบใช่ไหม อ่ะ ดูกัน โอ้โห 26 ใบยังไม่เต็มครับ แม่นิดเดียวครับ นิดเดียว สงสัย 4,000 นี่ก็ต้องใช้ให้หมดแล้วครับผม และเผลอๆเนี่ยก็จะไม่ได้ด้วยนะ สำหรับตัว ในคลิปนะครับผม สำหรับตัวน้องโพลาริสเนี่ย พันสุดท้ายแล้วครับ หมดแล้วครับ 36,000 โอเค ดูซิว่าจะได้ในคลิปนี้ไหม หรือว่าจะต้องไปหาต่ออีกนิดนึง โอ้โห ใช้3ใบ ขนาดแค่เวลเดียวยังใช้3ใบ พระเจ้า โอ้โห นี่ยังไม่เต็มนะครับผม เดี๋ยว สุ่มอีกนิดนึง อีกใบ อีกใบ โอเค เนี่ย นี่แหละครับ สาเหตุที่ผมลงแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม การ์ดเต็มอีกแล้วแป๊บเดียว โอเค เมื่อกี้ได้เพิ่มมาอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะ เต็มทีเถอะ โอ้โห 22 ครับ ยังไม่เต็มครับ แต่อีกนิดเดียวครับ โอ้โห 8,000 เพชร ยังเหลืออีกนิดนึงนะฮะ ก็โอเคนะครับผม ก็ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้คือผมไม่เหลืออะไรแล้วนะ คือถ้าจะให้เหลือจริงๆ ก็ทำได้นะครับ ไปต่อก็ได้ ไปต่อก็ได้ <chuckles> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้มันสุดเลยครับผม คลิปนี้นะฮะ ทีแรกก็จะเป็นประมาณเท่านี้แล้วแหละ แต่สุดท้ายก็ อยากเล่นแล้วครับ อยากให้มันปิดภายในคลิปนะครับผม ทำทุกอย่าง ทำทุกทางนะฮะ โอเค ได้อีกสักแพ็คไหม ได้อีกสักใบไหม ไม่ได้ ต่อครับผม เอาให้มันได้นี่แหละ จนกว่ามันจะได้นี่แหละนะฮะ 1,200 ใช่ไหม โอเค น่าจะปิดได้แล้วนะ ได้มา7ใบขนาดเนี้ย นะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคนะฮะ ตัวละครหมดไปอีก 9,000 นะครับผม ขนาดเหลือแค่ประมาณ 2 ใบนิดๆนะ ยัง 9,000 เลยนะครับผม โอเค มา ก็รับตัวน้องโพลาริสเลยนะครับผม นี่นะฮะ การ์ดเต็มอีกแล้ว โอ้ย <chuckles> อ่ะ เดี๋ยวรับให้มาเชยชมดูตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าน่าจะมีออกมาจริงๆแล้วแหละนะ สำหรับคลิปรีวิวตัวละครนะครับผม พร้อมกับโชว์แมชในส่วนของแผนที่ใหม่นะ แผนที่ไร้น้ำหนัก นะครับ ยังไงก็น่าจะมีออกมาแน่นอนนะ น่าจะภายในไม่เกินสัปดาห์นี้นี่แหละนะผมจะพยายามหาเวลาอัดคลิปนะ ผมจะพยายามเข็นตัวเองออกมาให้ได้นะฮะ เพราะว่าผลัดมาหลายเดือนแล้ว นะครับผม ตัวลูปาย่าเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำนะ <laughs> ยังไม่ได้ทำสักทีเลยนะครับผมเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบคลิป 2 in 1 หรือ 3 in 1 ไปเลย นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นแบบว่าให้มันเสียเวลามากเกินไปนะฮะ มา ตัวน้องอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน สุดหรือยังเนี่ย อ่ะนี่ครับผมน้องโพลาริส ฟึบ อ่ะแล้วก็ได้เป็น Event Early Bird เป็นสามเหลี่ยม All Stat บวก 20 นะครับผม ก็ได้แค่บวก 20 นะฮะ จริงๆมันตันเท่าไหร่ตัน 30 นะครับผมแหมก็ได้ น้อยสุดเลยนะครับผม มา เอาไว้เซตตรงไหนดีเซตดาซมเนี่ยแหละนะครับ มา แล้วก็ costume costume ใส่แล้ว นี่นะครับผมนี่เท่เลยนะผมสนนราคานะครับผมก็คือตัว costume เนี่ย 28,000 เพชรนะส่วนตัวละครเนี่ยอีก 9,000 นะครับผมก็เดี๋ยว ผมจะลุยหาจี้ต่อแน่นอนนะผมเพียงแต่ว่ามันอย่างที่บอกไปมันขาดอีก27ชิ้นนะฮะมันก็ต้องใช้เวลาในการหาหน่อยนะครับผมโอเคนะฮะไม่เป็นไร นะครับผมเดี๋ยวไม่ตายก็หาใหม่ได้นะสำหรับเพชรนะครับผมก็หมดแบบหมดตูดเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปหาเซตจี้ที่จะ adapt ใช้ก่อน นะครับผมก็ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะผมหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเห็นเขาเรียกว่า เป็นวิทยาทานนะผมสำหรับการสุ่มหาเพราะว่า rate costume เนี่ย แต่ละคนสุ่มได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะผมบางคนปิด 20,000 ต้นๆ 20,000 ปลายๆอย่างเช่นผมนะฮะหรือบางคนเนี่ยอาจจะทะลุหลัก 30,000 ไปเลยอันนี้ก็ แล้วแต่ rate drop นะผมแล้วแต่ rate drop เลยนะผมอันนี้ก็คือเราไปไอ้ทะลวง rate drop อะไรทางเกมไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ลาไปแล้วนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับคลิปรีวิวตัวน้องโพลาริสเนี่ยแหละนะครับผม สวัสดีครับ